สบายดีเนาะสำหรับหนุ่แมนเฮาจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาที่ว่าเฮาลื่มนะัตผ่านเนาะเพราะว่าเวลาเฮาซื้อโทรศัพท์มาแต่หาเนาะอาจจะแม็นทั้งพนักงานอยู่หาเนาะเขาต่างหายเขาอาจจะบวชเจอนะฮะเพราะว่าบางบางคนอาจจะบูดเลยเนาะวันนี้เฮามาเบิ่งวิธีที่ว่าเฮาจะไปเบิ่งรหัสกันคู่รหัสคือนอกประเทศหรือใดเนาะเราเป็นห้องเข้าไปมะเข้าไป Gmail ของเฮาก่อนเนาะ ที่ขามาจีมิวมาคอกี้ขามาจีมิวลแล้วเฮากดยิวอนโป,โปรไฟล์เขาเลยเนาะถามว่าผูมีกับมันจะขึ้นเป็นกาแบบคือว่าคนเนาะโจเขึ้นเนี่ยถามว่าพูมี่หุบไฟล์นะเขาสเขาตัวน,นั้น,นะน,นเออนานนะาานนะาานแกกะานะต่าาขามาเดือกยิวอนจัดการบัญชีเนาะเดือกจัดการบัญชีเนาะคลิสเขาเมื่อเดือกจัดการบัญชีแล้วเนาะก็จะสูงมากนะตาเนี้เนาะเหฮ้ยมให้ยเฮามาเดือนฮะยิวอน ความปลอดภยัยเนาะโอเคในห้าเดือนลงมาหาการลงซื้อเขาใส่กูเกิดน,น้อยนี่เห็นว่าน้องเ้าเดือนวนระฮาร์ดานน้อยเฮากดอยู่ตัวนี้เราถาแป๊บนึงเลาวเมื่อกดเข้ามาเดียวน้อเขาจะถามมาปราหา เลาต้องการดละเนินการต่อเปิดยืนยันว่าเป็นคนนะคบนะบอกเนาะใอ้คนนีที่ว่าเฮาบดจืออะหารผ่านนะเฮาของเฮาเนาะผมว่าเฮาบาด้เป็นคนตัางเนาะให้เฮามากดอยืนว่าซึมอะฮารผ่านเนะราหาซึมอะฮารผ่านมากดเวันนี้เมื่อมหาหาฮอดนานเนีวเนาะเขาจะว่าอบอกพิสนะเขาบอกให้เฮาอีกหนอไอ้เฮายืนยันกัน ดอกหน้าจอของคุณอืมเท่ากัดกดตัวนี้ก็ได้เนาะตัวบาร์ดใส่การดอกหน้าจอาของการเข้าถึงบัญชีให้ยืนยันตัวตนของคุณด้วยการยืนยันดอกหน้าจอเนาะให่ฮ่อยืนยันตัวตัวเนาะขับกดดำเนินการตัวราคากดยืนยันตัวตนเนาะนะคะหน้าจอเขาเนาะตัวเขาใส่ดอกเขแได้ เห็นบอกการกู้คืนบัญชียืนยันแล้วว่าโทรัพท์เคองนี้เป็นของคุณซึ่งช่วยให้มันใจได้ว่าเป็นปบัญชีใบยำเสือใส่เข้ากับกดดำเนินการต่อโอเคเนาะวันนี้เข้าให้เข้าสารทันใหมด้วยเห็นบอกโอเควัน okay, นี้เข้ามาสารทันผ่านไหมเข้าเลยนะเนาะรับเราจะเพิยบในธุรทรัท์ออออกตัวน,นี้เนาะโอเคเนาะ ียนะฮะผ่านมาเนาะเขาต้องไหลกุดดูสองข้าง,างาทั้งบิดทั้งกดวันนี้เขามากดยืนยันอ,อีกคนนึงเนาะสำหรับตัวเขาป้อนตึงเนาะเมื่อเขากุดเดาแล้วเนาะให้เขามาคลิกใส่คำว่าบันทึกรหัสผ่านได้เนาะเดาเปี๋ยนเขาป้อนเถอะเราเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเนาะม,มาหอดข่านตอนนี้เมนเฮาเปลี่ยนรหัสผ่านก็เข้าเดาแล้วเนาะ เราเริ่มตัวนใช้ง,งานได้เ,เรื่อยๆห้าต้องจื้อนะนะที่ว่าเ้าตัางไปเมื่อกี้นี่เนาะสำหรับการกู้เกินนะคะ่าโนหรื์มาแกนเปลี่ยนนะคะ่านเ้ากับแมนมือแยงเส้นนี้เนาะขอขอบใจ